รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอนนกสองตัว สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชายอายุ5 ขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้นจะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า จิ๊บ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 พวกเธอกำลังสร้างรังกันหรอกเหรอ ขยันจังเลยนะ แต่ว่าฉันก็ไม่เคยเห็นพวกเธอแถวนี้มาก่อนเลย คงเพิ่งย้ายมาใหม่สินะ ฉันไม่รบกวนพวกเธอแล้วล่ะนะ ขอตัวไปหาพี่กระต่ายก่อน พี่กระต่าย เปาเปามาหาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่กระต่าย เปาเปามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังด้วยครับ สวัสดีจ้าน้องเปาเปา ว่าแต่เรื่องที่จะเล่าให้พี่ฟัง ใช่พวกนกที่มาทำรังบนต้นไม้ที่อยู่หน้าห้องสมุดไหมล่ะจ๊ะ เอ๋ใช่แล้วล่ะครับ พี่กระต่ายรู้ด้วยเหรอ ว่าแต่ทำไมพวกนกเขาถึงมาทำรังที่ตรงนี้ เพราะปกติเปาเปาไม่เคยเห็นนกชนิดนี้แถวๆนี้มาก่อนเลยนะครับ อ๋อ ที่เป็นแบบนั้น เพราะว่าจะมีนกบางชนิดที่พวกเขาจะอพยพย้ายถิ่นที่อยู่ชั่วคราวหนีจากอากาศหนาวๆเพื่อมาหาแหล่งอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ยังไงล่ะจ๊ะเปาเปา เป็นแบบนั้นเองเหรอครับ ถ้าเปาเปาได้เป็นนกบ้างก็คงจะสนุกไม่น้อยเลยนะ น้องเปาเปาสนใจอยากจะเข้าไปในโลกของนกดูบ้างไหมล่ะ พี่ก็มีนิทานที่น่าสนใจด้วยนะ ชื่อเรื่องว่านกสองตัว โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ พี่กระต่าย เปาเปาอยากเข้าไปแล้ว ก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทาน ต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะ
นี่เปาเปาป่าไม้แห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย พวกเรามาสร้างรังที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้กันเถอะนะน้องชาย
เอาสิเอาสิพวกเราก็บินมาตั้งไกลแล้วล่ะนะป่าตรงนี้ก็ดูเหมาะที่จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเราอยู่นะ สวัสดีผู้มาใหม่พวกนายเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ใช่หรือไม่ สวัสดีเจ้าลิงข้าชื่อเปาเปาส่วนคนนี้พี่ชายของข้าชื่อปังปอนใช่แล้วล่ะพวกเราเพิ่งบินมาถึงป่าแห่งนี้เมื่อสักครู่เองนายอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้วหรอ
ใช่แล้วละถ้ามีอะไรก็ช่วยแนะนำบอกกล่าวกับพวกเราด้วยนะ
ฉันอาศัยอยู่ที่ต้นไม้นี้มายาวนานหลายปีแล้วล่ะนะป่าแห่งนี้มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ผลไม้ก็มากมายมีน้ำตกสายน้ำตามธรรมชาติที่งดงามและฝูงสัตว์ที่นี่ก็ต่างเป็นมิตรคอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลให้แก่กันมาโดยตลอดพี่ใหญ่ของป่าแห่งนี้ก็คือท่านช้างผู้นั้นที่สามารถให้คำแนะนำต่างๆกับพวกเจ้าได้ทุกเรื่องเลยทีเดียว
ปรันปรัน
ว้าวฟังดูแล้วก็ยิ่งน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยแบบนี้พวกเราก็สบายกันเลยละสิ มันก็ไม่สบายขนาดนั้นหรอกนะแต่ละปีจะมีภัยธรรมชาติมาบ้างมากน้อยต่างกันไปพวกนายก็ต้องใช้สติและมีความรอบคอบให้มากเข้าไว้เกิดถ้ามีอะไรขึ้นมาก็จะได้ไหวตัวได้ทันยังไงล่ะ <laughs> เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะพี่ชายของข้าน่ะเป็นคนเก่งที่พึ่งพาได้อยู่แล้ว
ข้าเข้าใจแล้วละเจ้าลิง ขอบใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวพวกข้าทั้งสองจะขอตัวออกไปหาเศษไม้ในป่าแห่งนี้มาสร้างรังที่อยู่อาศัยก่อน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะช่วยหาอาหารมาแบ่งปันกับพวกเจ้าด้วยนะจะได้มีแรงสร้างรังกันให้เสร็จไวขึ้นยังไงล่ะข้าไปก่อนนะแล้วเจอกัน
ขอบใจมากเลยนะเจ้าลิง
ขอบใจมากเลยนะเจ้าลิง เย่เย่เสร็จแล้วล่ะนะพี่ปังปอนสนุกแต่ก็เหนื่อยจังเลยนะ
ใช่ใช่ต้องขอบใจน้องเปาเปาด้วยที่ช่วยกันสร้างบ้าน ว่าแต่ตอนนี้พี่ก็หิวเหลือเกินเลยนะ
เปาเปาปังปอนข้าไปหาผลไม้อร่อยๆกับท่านช้างเลยเอามาเผื่อพวกเจ้าด้วยนะหิวไหม
สวัสดีครับท่านช้าง ผมกับเปาเปาต้องขอบคุณในน้ำใจของท่านนะครับ เรื่องเล็กน้อยเจ้าหนูข้ายินดีช่วยพวกเจ้ากล้วยป่าพวกนี้รสชาติมันดีชุละลองชิมดูนะเจ้าลิงเอาไปให้พวกเขาหน่อย
รับกล้วยไปสิเปาเปาถ้าอร่อยแล้วอยากได้เพิ่มก็เรียกฉันนะบ้านเราก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเจี๊ยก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  ขอบใจมากนะเจ้าลิงและท่านช้างด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนนะพวกเจ้าคงเหนื่อยกันแล้วไว้เจอกันเจ้านกน้อย
ข้าก็ด้วยเหมือนกันต้องกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะเปาเปาปังปอน
แล้วเราเจอกันใหม่เจ้าลิง ขอบใจเจ้ามากนะ
งำงำงำอร่อยจริงๆนะพี่ปังปอนสงสัยข้าจะต้องกิน2 ลูกซะแล้วล่ะ
ฮ่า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 
<laughs>
นี่เปาเปานายตื่นได้แล้วเช้านี้เราออกไปหาอาหารกันเถอะนะ
อ๋อ เช้าแล้วเหรอพี่ชาย ตอนนี้ข้าก็หิวแล้วเหมือนกัน เราออกไปหาอาหารและเอามาเผื่อเจ้าลิงด้วยดีไหมพี่ปังปอน
เอาสิเอาสิเราจะได้ตอบแทนเขาด้วยนะไปกันเถอะเปาเปา
ไปกันเถอะพี่ชาย พวกเจ้าคงออกไปหาอาหารกันสินะ แต่เอ๊ะนั่นมันรูอะไรน่ะ เราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า รังของเจ้าพวกนกมันเป็นรูนี่นา เดี๋ยวพวกเขากลับมาต้องบอกซะหน่อย จะได้รีบซ่อมกัน
ข้าเอาเมล็ดถั่วมาฝากนะเจ้าลิงเขาว่ามันอร่อยดีอยากให้เจ้าลองชิมบ้างกินให้อร่อยนะเดี๋ยวข้าขอตัวกลับรังก่อน
ขอบใจมากนะ แต่ข้าน่ะ เห็นรูเล็กๆใต้รังของพวกเจ้า ไปหาเศษไม้ดีๆมาอุดไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรูใหญ่ขึ้นมาแล้วจะยุ่ง
อย่างนั้นหรอกหรือถ้างั้นข้าว่าน้องชายของข้าเปาเปาเขาคงต้องเห็นแล้วละเพราะเขาเป็นคนช่างสังเกตเดี๋ยวเขาก็คงจะซ่อมรังเองนั่นละจะไม่ต้องห่วงหรอกนะ <laughs>
นี่เจ้าลิง เช้านี้ข้าเอาผลไม้สดๆมาฝากด้วยนะ ขอบใจเจ้ามากนะ เมื่อสักครู่พี่ชายเจ้าก็เพิ่งจะกลับไป เขาเอาอาหารมาฝากข้าเหมือนกับเจ้าเลย และข้าก็ได้เตือนพี่ชายของเจ้าไปแล้วนะ ว่ามีรูรั่วที่ใต้รังของพวกเจ้า รีบซ่อมกันล่ะ เดี๋ยวรูจะใหญ่ รังอาจจะเสียหายได้นะเปาเปา ถ้าเจ้าบอกพี่ชายข้าแล้ว เดี๋ยวเขาก็คงจะซ่อมเองนั่นแหละ เพราะพี่ชายข้าน่ะ เขาเป็นคนขยันขันแข็งที่พึ่งพาได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะอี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 
เอ๊เจ้านกทั้งสองเป็นอย่างไรบ้างเพิ่งย้ายมาใหม่อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเดี๋ยวเราแวะไปดูหน่อยดีกว่าแปรน นี่เจ้านกทั้งสองพวกเจ้าอยู่บ้านกันไหม สงสัยจะออกไปหาอาหารแน่เลยแต่เอ๋นั่นมันรูอะไรใต้รังนกมันรูใหญ่เหมือนกันนะ
ท่านช้าง พวกนกสองพี่น้องเขาออกไปเที่ยวเล่นสำรวจป่ากัน แต่รูนั้นข้าเห็นแต่เช้าแล้วนะ และได้เตือนพวกเขาให้รีบซ่อมไปแล้ว
ดีแล้วล่ะนะที่ช่วยบอกกล่าวกันเพราะวันสองวันนี้จะเป็นช่วงมรสุมมีหิมะหลงฤดูอากาศจะเปลี่ยนแปลงฉับพลันชละเจ้าลิงเจ้าก็รีบปกป้องตัวเองด้วยนะข้าไปก่อน
โอ้จริงๆด้วยนะ ลมหนาวพัดมาพอดีเลย หรือข้าขอเตรียมตัวก่อนละ ทำไมจู่ๆถึงหนาวขึ้นมาขนาดนี้กันล่ะ พี่ชาย ลมพัดแรงมาก เรารีบเข้ารังกันเถอะ
พี่ว่ามันไม่ใช่แค่หน้าหนาวธรรมดาแล้วล่ะนะเปาเปามองไปด้านนอกสิมีหิมะตกปรอยๆลงมาด้วยหูยหนาวจังเลยนะแบบนี้
พวกเราขยับมาใกล้ๆกันเถอะพี่ชาย หนาวจังเลย หนาวจริงๆพี่ชาย ข้ารู้สึกมันหนาวๆจากข้างใต้ด้วยนะ เอ๋มันเป็นรูนี่นา เราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้
รูที่รั่ว และพวกเราก็ยังไม่ทันได้ซ่อมนะสิทำยังไงกันดี
ร่วงแล้ว
เห็นทีพวกเราต้องสร้างรังกันใหม่ให้ดีกว่านี้แล้วล่ะนะ เปาเปาหรือหนาวจังเลย
เอาพวกเจ้าทั้งสอง รีบมาหลบในบ้านของข้าก่อน เรื่องรังไว้ค่อยสร้างใหม่ทีหลัง ข้าน่ะเตือนพวกเจ้าไปแล้วนะ ให้รีบซ่อม เข้ามาหลบหิมะกันก่อนนะ ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ ที่คอยช่วยเหลือพวกเราตลอด ไว้ข้าจะกลับมาตอบแทนเจ้า และสร้างบ้านใหม่ให้ดีกว่านี้แน่นอน ข้าสัญญา ตัวเปียกมาเลยนะเปาเปา นี่จ้ะเช็ดตัวให้แห้งก่อนนะ เพื่อนใหม่เขามีน้ำใจคอยช่วยเหลือเปาเปาตลอดเลย และยังเตือนเรื่องที่รังชำรุดด้วย แต่เปาเปาชะล่าใจไปเองล่ะครับ เฮ้อ เปาเปาจำไว้นะว่าปัญหาต่างๆ เราควรลงมือแก้ไขด้วยตนเองในทันที ไม่ควรรีรอให้ผู้อื่นจัดการแก้ไขให้ เพราะบางทีการสะสมปัญหาไปเรื่อยๆ เรื่องเล็กน้อยจะบานปลายใหญ่โตได้ยังไงล่ะจ๊ะ เปาเปาเข้าใจแล้วล่ะครับ พี่กระต่าย เปาเปาขอตัวกลับบ้านก่อน แล้วเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
Amarin Tiwi.